เมื่อวันศุกร์ที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาครับ เราเพิ่งชมฟอร์มการชกของแฝดอัจฉริยะ ขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียน ที่โชว์ฟอร์มปราบเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินลงมาได้อย่างหมดจดในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ 1 ครับ เรียกว่าติดตาแฟนๆมวยกันทั้งประเทศ เพราะนี่เป็นไฟท์ที่ 34 แล้วครับ ที่นักชกจากอำเภอกระนวนขอนแก่นยังไม่เคยแพ้ใคร หลายๆ คนคงทราบกันดีว่าขุนศึกเล็กเองมีแฝดน้องครับที่มีฝีไม้ลายมือที่เรียกได้เลยว่าไม่ห่างกันเลยทีเดียว นั่นก็คือขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียน ซึ่งเจ้าแฝดน้องรายนี้ครับมีโปรแกรมจากโกอินเตอร์เดินทางไปชกต่างประเทศเป็นครั้งแรกในชีวิต จะชกในรายการไลฟ์ครั้งที่ 164 เสาร์ที่ 28 มกราคมนี้ที่สังเวียนโครักเวฮอลล์ประเทศญี่ปุ่น เจอกับคู่ต่อสู้เจ้าถิ่นเจ็ตบอย โทกิ ทามารุ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัด 53 กิโลกรัมกำหนด 3 ยก และชกในยกต่อเวลาพิเศษในกรณีเสมออีก 1 ยกครับ ประวัติย่อๆของเจ็ตบอย โทกิ ทามารุ ปัจจุบันอายุ 20 ปี สูง 163 เซนติเมตร เจ็ตบอยรายนี้ชกสมัครเล่นแบบมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรวมๆกันแล้ว 80 ไฟท์ครับ เทิร์นโปรชกอาชีพมาได้เพียงแค่ 15 ไฟท์มีดีกรีเป็นเจ้าของแชมป์ไลท์ในพิกัด 53 กิโลกรัม ก่อนจะโชว์เทพครับ ลดน้ำหนักลงมาคว้าแชมป์ของไลท์ในพิกัด 51 กิโลกรัมได้อีกเส้นครับ เรียกว่าเป็นนักชกดาวรุ่งของญี่ปุ่นที่น่าจะต่อกรกับนักชกไทยได้อย่างสูสีเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีคู่ของมังกรบูมเด็กเซียน หรือนินมังกรออกสบายแท้ครับ เจอกับนางโอย่ามอนสเตอร์คาสกิโอซากิในพิกัด 53 กิโลกรัม โดยมีกติกาและกำหนดยกเหมือนกับคู่ของขุนศึกน้อยด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ครับโอซากิคู่ชกของมังกรเคยเดินทางมาชิงแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทถึงเวทีลุมพินีมาแล้วทว่าแพ้คะแนนให้กับเขี้ยวพลันชัย ปัจจุบันครับนักชกญี่ปุ่นฟอร์มการชกสดมาก ชนะติดต่อกันมาถึง 15 ไฟท์ครับ จนเว็บไซต์ข่าวสารคิกบ็อกซิ่งต่างประเทศครับจัดอันดับให้ติด top five นักคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดในโลกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เลยทีเดียว ย้ำกันอีกทีครับ ทั้งขุนศึกน้อยและมังกร จะขึ้นทำศึกในวันที่ 28 มกราคมนี้ในศึกไร้ครั้งที่ 164 ที่ญี่ปุ่น แฟนๆ ครับสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของมวยในรายการนี้ได้ที่ช่องของเรานะครับ รวมถึงช่องทางการถ่ายทอดสดของมวยในรายการนี้ สุดท้ายแฟนๆ คิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง ขุนศึกน้อยกับมังกรใครจะสามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ